ยินดีต้อนรับสู่ อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ สามารถสนับสนุนช่องได้ผ่าน QR Code และเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณา เพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป Advent of the Archmage ตอนที่ 1 ตำนานที่ยังมีชีวิตอยู่ มันคือคืนที่หนาวเหน็บ ขึ้นไปทางเหนือในมุมหนึ่งของด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือมีเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งชื่อว่าแกลสโตน ซึ่งเป็นที่ตั้งของสถาบันเวทมนต์ระดับต้นเฟรมมิง ในมุมมืดมุมหนึ่งที่ชั้น 3 ซึ่งนั่นเป็นห้องพักเด็กฝึกหัดห้อง 309 ผ้าห่มถูกโยนออกเด็กชายผมดำรูปร่างผอมลุกพรวดขึ้นมาแสงจันทร์ได้ส่องผ่านหน้าต่างเข้ามาในห้องสะท้อนประกายแสงสีขาวลงบนใบหน้าของเขา นี่เราเข้ามาอยู่ในโลกของฟิรุแมนอย่างนั้นเหรอ โลกที่ถูกปกคลุมด้วยความมืดมิด ยมทูตค่ำคืนอันโหดร้ายนั่น แสงไฟของเวทมนต์ที่ส่องแสงระยิบระยับ ช่วยโลก ทั้งหมดเป็นเรื่องจริงอย่างนั้นเหรอ เด็กหนุ่มเข้าสู่ความตื่นตระหนกมากๆ ชื่อของเขาคือ ลิง เขามาจากโลกเขาน่าจะมาถึงที่นี่อย่างน้อยก็เมื่อ1 ชั่วโมงที่แล้ว จนถึงก่อนหน้านี้เขาอยู่ในบ้านของตัวเองนั่งเล่นเกมเลเจนอยู่ เลเจนเป็นเกมออนไลน์ในโลกเสมือนจริงที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในขณะนี้เรื่องราวของมันเกี่ยวกับโลกที่กำลังล่มสลายที่กำลังค่อยๆถูกรุกรานด้วยความมืดในเกมนี้เขาได้เป็นอาร์คเมจคนแรก และเป็นหัวหน้าของจอมเวทในกิลด์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด กิลสตานรีดารีม ซึ่งก่อนหน้านี้เขาได้ไปท้าทายบอสระดับ ultimate เจ้าแห่งความลึกโนโซมา โนโซมาเป็นเผ่าพันธุ์ครึ่งเทพที่แข็งแกร่งเขาเป็นหนึ่งในสามหลอดแห่งกองทัพมืดในแดนแห่งความตายการต่อสู้ระหว่างลิงกับโนโซมาเป็นไปอย่างยากลำบาก ปาร์ตี้ของเขาประกอบด้วยคนมากกว่า 100 คนแต่ตอนนี้เหลือแค่ลิงเพียงคนเดียวในตอนนั้นโนโซมาได้รับบาดเจ็บจนถึงขั้นที่เกือบจะโดนจัดการแล้ว ในตอนสุดท้ายลิงได้ใช้ไอเทมระดับเทพพระเจ้า ดาบเทวทูตพลังอันยิ่งใหญ่พุ่งผ่านร่างกายของเขาทำให้เขาได้รับความเป็นอมตะเป็นเวลา 5 วินาที ในช่วง 5 วินาทีนั้นลิงและบอสที่กำลังบ้าคลั่งได้ปะทะกันโดยยิงนิ้วพิฆาตใส่กันและกัน นิ้วพิฆาต เวทระดับตำนานเลเวล 19 ผลเมื่อโดนเป้าหมายมันจะเริ่มทำงานด้วยการตัดสินศักดิ์สิทธิ์ ตัดสินตามพลังเวทมนต์ โดยขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของเป้าหมาย และมีโอกาสสูงที่เป้าหมายโดนแล้วจะตายทันที ในระดับผู้เล่นจะเป็นแบบพื้นฐานสามารถใช้ได้ตอนที่ HP ของบอสต่ำกว่าที่กำหนดเท่านั้น สิ่งที่น่ากลัวสำหรับเวทนี้คือมันจะตัดสินเป้าหมายโดยไม่สนเลเวลของพวกมัน ซึ่งหากใช้ได้สำเร็จแม้แต่เทพเจ้าก็สามารถฆ่าได้ ทั้งลิงและโนโซมาโดนนิ้วพิฆาตในเวลาเดียวกันพวกเขาทั้งคู่ต่างต่อสู้กันอย่างดุเดือดจนตายกันทั้งคู่ แต่ที่แปลกคือลิงไม่ได้ไปเกิดใหม่ที่สุสานแต่กลับไปอยู่ในมิติอันมืดมิดที่ดูน่าขนลุก ในมิตินั้นได้สีแสงสลัวๆขึ้นมาเขาอ้างว่าเขาเป็นเทพแห่งแสงจากอาณาจักรแห่งแสงที่อยู่ห่างไกลและในฐานะที่เป็นเทพเจ้าสูงสุดพลังของเขาได้อ่อนแอลงมากเขาจึงขอให้ลิงช่วยโลกแห่งฟิรุแมนอันเป็นที่รักของเขา ลิงเพียงแค่ฟังเฉยๆใครมันจะไปเชื่อเรื่องบ้าๆอย่างช่วยโลกกันล่ะ เขาคิดว่านี่เป็น cutscene จากการที่เขาสามารถปราบบอสระดับสูงได้สำเร็จและจากความภาคภูมิใจนั้นเขาจึงยอมรับข้อตกลงของเทพไปและนั่นก็ทำให้เขาถูกขับไล่ไปยังดินแดนที่ถูกละทิ้งสถานที่ที่น่าอนาถ ภายใต้แสงจันทร์สีเงินลิงได้มองไปรอบๆและได้ออกจากห้อง ห้องมีขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่ประมาณ100ตารางฟุตที่หน้าต่างมีตู้หนังสือและเก้าอี้ที่ดูแปลกตาอย่างเห็นได้ชัดเตียงถูกวางไว้ชิดกับกำแพงและที่หัวเตียงมีช่องเก็บของนั่นคือสภาพห้องทั้งหมด มีหนังสือ3เล่มอยู่บนตู้หนังสือลิงพบว่าเขาสามารถรู้ชื่อของพวกมันได้อย่างรวดเร็วเวทแห่งธรรมชาติสมดุลแห่งโลกและแสงสว่างและความมืดพวกมันทั้งหมดเป็นหนังสือเรียนพื้นฐานจากห้องสมุดของสถาบัน ความทรงจำที่มากขึ้นได้ไหลเข้ามาในหัวของเขาร่างกายนี้เองก็ถูกเรียกว่าลิงเขาคือลูกชายคนสุดท้องของบารอนในเนินทรายตะวันออกของอาณาจักรทางเหนือเขาอายุ17ปีเป็นคนที่เก็บตัวและเงียบขรึม เขาเรียนเพียงแค่เคล็ดลับระดับพื้นฐานสุดๆเวทพื้นฐานเลเวล0ตลอดครึ่งปีที่ผ่านมาที่เขาเรียนอยู่ในสถาบันเวทมนต์ เขาเป็นนักบวชในสถาบันแทบไม่มีใครเลยที่สังเกตเห็นเขา แต่ว่าเรื่องพวกนี้ไม่เกี่ยวข้องอีกต่อไปแล้ว เขากระโดดออกจากเตียงโดยไม่แม้แต่จะใส่รองเท้าลิงเดินตรงไปที่ปฏิทินที่แขวนอยู่ข้างโต๊ะมันได้เขียนวันที่ของวันนี้ไว้อย่างชัดเจน ยุคแห่งแสงปีที่1056วันที่9เดือน10ลิงอ้าปากค้างมันเหมือนจะเป็นวันธรรมดาแต่หลังจากวันนี้มันจะถูกสลักไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ในหน้าของโลกแห่งฟิรุแมนไปชั่วนิรันดร์ เพราะค่ำคืนนี้แนวหน้าของพวกดาร์กเอลจะซุ่มโจมตีเมืองแกลสโตนได้สำเร็จมันจะกลายเป็นการสังหารหมู่อันโหดร้ายผู้คนทั้งเมืองกว่า 150,000 คนจะถูกกวาดล้างภายในเวลา1วัน1คืน วิญญาณของพวกเขาจะถูกนำไปบูชาแก่เทพธิดาของพวกดาร์กเอลราชินีแมงมุมหลอดอาจจะมีผู้รอดชีวิตไม่ถึง 1,000 คน ภายหลังพิธีบวงสรวงศพจะถูกโยนลงไปในแม่น้ำแกลสโตนที่อยู่ข้างเมืองแม่น้ำจะเกือบถูกตัดไปด้วยกองซากศพสีของแม่น้ำจะแดงฉานไปด้วยเลือด แกลสโตนได้กลายเป็นเศษซากในคืนนั้น เหตุการณ์นั้นเป็นที่รู้จักในชื่อการเปลี่ยนแปลงของพระจันทร์สีเลือด และหลังจากนั้นไม่นานสงครามจะเกิดขึ้นไปทั่วโลกแห่งฟิรุแมนยุคมืดจะเข้ามาถึงจะผ่านไป 20 ปีก็ยังไม่มีท่าทีที่จะจบลงในความเป็นจริงมันดูแย่ขึ้นด้วยซ้ำ ทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวในเกมเลเจนหลังจากที่เขาเทียบระหว่างสิ่งที่เขารู้กับความทรงจำในร่างกายของเขาลิงก็ได้รับรู้ว่าโลกที่เขากำลังอยู่นี้เหมือนกับโลกในเกมเลเจนเลย ที่แตกต่างเพียงอย่างเดียวคือเวลามันคือปี 1076 ในเกมจักรวรรดิแห่งแสงกำลังอยู่ในช่วงล่าถอยรบแพ้มากกว่าชนะอาณาเขตค่อยๆลดลงและจากการสู้รบที่ยาวนานทำให้สถานการณ์ย่ำแย่ลงในตอนนี้โลกเพิ่งจะได้เผชิญกับจุดเริ่มต้นของภัยพิบัติ การเปลี่ยนแปลงของพระจันทร์สีเลือดจะเกิดขึ้นในคืนนี้ เขารู้สึกเย็นวาบขึ้นมาเขาได้หันไปมองดูนาฬิกาพกของเขาที่วางอยู่บนหัวเตียงเขารีบวิ่งไปหยิบมันขึ้นมามันถูกสร้างขึ้นโดยคนแคระเมื่อเปิดขึ้นมามันได้ส่องสว่างในความมืดเขาสามารถบอกเวลาได้อย่างง่ายดายมันคือเวลา 3:45 มีเวลาไม่ถึง1 ชั่วโมงพวกดาร์กเอลจะโจมตีในอีกไม่นานนี้เมื่อลิงคิดถึงมันหัวใจของเขาก็เต้นระรัว ในคืนนี้พวกดาร์กเอลจะชิงลงมือก่อนพวกมันจะแฝงตัวเข้ามาในเมืองพร้อมๆกับแผนการลอบสังหารที่สลับซับซ้อน ในเรื่องเล่าของเกมการลอบสังหารจะเริ่มขึ้นในเวลา 4 ทุ่มครึ่งและยาวไปเป็นเวลา1 ชั่วโมง ในช่วงเวลานั้น 99% ของหัวหน้าเมืองจะถูกสังหารเหลือไว้เพียงแต่ผู้บาดเจ็บในช่วงเวลานี้พวกดาร์กเอลจะเริ่มทำการโจมตีหลัก ทั้งเมืองจะตกอยู่ในความอลหม่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วกองทัพของพวกดาร์กเอลจะเคลื่อนที่เข้ามาอย่างง่ายดาย ทำไมเขาถึงได้รู้เรื่องทั้งหมดเป็นอย่างดีล่ะ เพราะว่าในเกมเลเจนผู้เริ่มต้นทุกคนต้องผ่านเหตุการณ์การเปลี่ยนแปลงของพระจันทร์สีเลือดนี้ในภารกิจแรก ซึ่งก็คือการหนีออกจากแกลสโตน ฉันจะเอาตัวรอดได้ยังไงดีเนี่ย ลิงเดินวนอยู่ในห้องถามตัวเองซ้ำไปซ้ำมา เขาจะได้พบกับการสังหารหมู่ในต่างโลกและถ้าเขาไม่หนีในตอนเช้าเขาก็จะกลายเป็นหนึ่งในซากศพในแม่น้ำแกลสโตนอย่างแน่นอน เมื่อคิดถึงเหตุการณ์ที่เขารู้ว่ามันจะเกิดขึ้นได้ทำให้ลิงเหงื่อไหลออกมาด้วยความกลัวแต่ในฐานะที่เป็นอาร์คเมจคนเดียวในเกมเขารู้สึกแข็งแกร่งมากๆในความคิดของเขา ถึงจะตกใจแต่เขาก็ยังคงต้องจัดการแก้ปัญหาของเขา เขาไม่เคยรู้สึกแย่กับการที่เขาตกอยู่ในสถานการณ์ที่หนักหอหีบนอนหนูไม่เอกวงเช่นนี้ เมื่อเขาได้ประมวลถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเขาเริ่มคิดถึงแผนการที่จะพาเขาออกไปจากสถานการณ์ในตอนนี้ของเขา ทันใดนั้นหัวใจของลิงก็เต้นไม่เป็นจังหวะตัวเลขที่แพรวๆได้ปรากฏขึ้นในหัวของเขามันคือหมายเลข 20 เลขเหล่านี้คือค่าโอมนิอย่างนั้นหรอเทพแห่งแสงพูดจริงหรอเนี่ยลิงรู้สึกว่าจิตวิญญาณของเขาเพิ่มสูงขึ้น ในเกมเทพแห่งแสงเป็นเทพองค์หลักของจักรวรรดิแห่งแสง และมันก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันในโลกแห่งนี้ลิงยืนยันด้วยการทบทวนความทรงจำของเขาอย่างรวดเร็ว ในมิติแปลกประหลาดที่เขาอยู่มาก่อนที่จะมายังโลกนี้เทพแห่งแสงได้บอกว่าเพื่อที่เขาจะได้ออกจากแกลสโตนได้อย่างปลอดภัยเขาจะให้ค่าอมนี้20แต้มด้วยค่าพวกนี้เขาจะสามารถเรียนรู้พลังเวทมนต์ได้อย่างรวดเร็ว ตาของลิงสว่างขึ้นเขาเคยเป็นอาร์คเมจในเกมมาก่อนแต่เขาไม่รู้วิธีใช้เวทมนต์ถ้าเกิดว่าเขาเป็นจอมเวทจริงๆเขาจะต้องไปเรียนอยู่ที่สถาบันเวทมนต์และมันจะต้องใช้เวลาเป็นอย่างมากซึ่งเขาไม่มีเวลาทำอย่างนั้น ฉันจะใช้ค่าโอมนี้ได้ยังไงเขาถามขึ้นทันที มีบางอย่างโผล่ขึ้นมาในมุมของตาเขาลิงพบว่ามีตัวหนังสือเรืองแสงโผล่ขึ้นมาที่มุมของการมองเห็นของเขาซึ่งมันเป็นเหมือนกับในเกมเลย ข้อความได้เริ่มเลื่อนลง ระบบเกมกำลังโหลดการโหลดเสร็จสิ้น เริ่มการสแกนร่างกายสแกนเสร็จสิ้น ผู้เล่นลิงโมรานิชนชั้นสูง ยศจอมเวทฝึกหัด ความเร็วของการฟื้นฟูมานา 0.2 หน่วยต่อชั่วโมง ค่าพลังมานา 1 การใช้มานาตามที่แสดงในตารางแต้มโอมนี้ รายการเวทมนต์ที่เรียนแล้วเลเวล 0 มือแห่งจอมเวท 0.2 มานาต่อครั้ง อุปการะที่มีตอนนี้ไม่มี ลิงตกตะลึง นี่มันอะไรกันมันคล้ายกับหน้าจอในเกมเลยยังไงก็ตามร่างกายนี้มันกากจริงๆมันแทบไม่ต่างอะไรจากคนธรรมดาเลย ระบบเกมได้ให้คำแนะนำกับเขา เพื่อช่วยให้ผู้เล่นสามารถปรับตัวเข้ากับโลกแห่งฟิรุแมนได้ด้วยร่างกายของผู้เล่นที่รวมเข้าไปกับระบบเกมระบบเกมจะคอยให้ภารกิจผู้เล่นเพื่อให้ผู้เล่นสามารถได้รับค่าโอมนี้ แต่ว่าค่าโอมนี้พวกนี้เอาไปใช้อะไรได้บ้างเนี่ย หน้าจอได้แสดงถึงข้อมูลใหม่ขึ้นมา ค่าอมนี้สามารถใช้เปลี่ยนแปลง status ของผู้เล่นได้ อัตราการแลกเปลี่ยน 1 แต้มอมนี้ 1 ค่าฟื้นฟูมานา 10 ค่ามานาสูงสุด และค่าอมนี้ยังสามารถเอาไปแลกเปลี่ยนเวทมนต์มาใช้ได้โดยราคาเป็นไปตามนี้ เวทระดับมนุษย์ เลเวล 0 1 แต้ม เลเวล 1 10 แต้ม เลเวล 2 20 แต้ม เลเวล 10 100 แต้มและอื่นๆเวทระดับตำนาน เลเวล 11 500 แต้ม เลเวล 12 1,000 แต้ม เลเวล 13 2,000 แต้ม เลเวล 19 เวทในตำนานระดับสุดยอด 128,000 แต้มและอื่นๆเวทมนต์ระดับกึ่งเทพเจ้ายังไม่ปลดล็อก โอเคนี่มันทำให้เรื่องต่างๆชัดเจนขึ้นจริงๆนั่นหมายความว่าถ้าลิงก์ทำภารกิจตามที่ระบบเกมให้เขามาเรื่อยๆเขาจะสามารถได้รับแต้มโอมนี้และนำไปพัฒนาตัวเองให้แข็งแกร่งขึ้นจนถึงเวทระดับสุดยอดเลเวล 19 แน่นอนนั่นมันเป็นเรื่องของอนาคต ในตอนนี้ลิงก์มีแต้มโอมนี้แค่ 20 เขาจำเป็นต้องใช้แต้มโอมนี้อย่างชาญฉลาดเพื่อที่จะได้หนีออกจากเมืองแกลสโตน ในเกมลิงได้เลือกเป็นจอมเวทนั่นเป็นเหตุผลที่จุดเริ่มต้นของเขาเป็นการหนีออกจากเมืองแกลสโตนซึ่งเป็นที่ตั้งของสถาบันเวทมนต์ ในค่ำคืนการเปลี่ยนแปลงของพระจันทร์สีเลือดสถาบันเวทมนต์ก็เป็นหนึ่งในที่ที่ถูกพวกดาร์กเอลฟ์โจมตีเป็นที่แรกๆสถาบันจอมเวทนั้นเล็กมากที่นั่นมีนักเรียนน้อยกว่า100คนและใน100คนนั้นมีเพียงแค่20คนที่ได้เป็นจอมเวทเต็มตัวและที่เก่งที่สุดในนั้นเป็นเพียงจอมเวทเลเวล4และนักฆ่ากว่า200คนก็ได้ถูกส่งไปที่นั่นและยังมีอีกอย่างน้อย20คนที่ได้ซ่อนตัวอยู่ที่นั่นแล้ว กว่าครึ่งของอาจารย์ได้ถูกฆ่าในตอนที่หลับอยู่บางคนก็ตื่นขึ้นมาแล้วแต่ไม่สามารถสู้กับพวกนักฆ่าที่มีจำนวนมากกว่าได้และสุดท้ายสถาบันเวทมนต์ก็ล่มสลายนักเวทฝึกหัดทุกคนถูกฆ่าหมด นี่มันเป็นเหตุการณ์นองเลือดอย่างแท้จริง เมื่อนึกถึงรายละเอียดของการหลบหนีครั้งก่อนของเขาลิงจึงได้ตัดสินใจซื้อเวทมนต์ที่จำเป็นต้องใช้ในภายหลังมาส่วนหนึ่ง เวทซัมมอน มีการ์ดเรืองแสงมากมายปรากฏขึ้นมาในสายตาของเขาค่อยๆหมุนไปอย่างช้าๆการ์ดทั้งหมดนั้นคือเวทมนต์ตัวเลขตรงฝั่งซ้ายบนคือค่ามานาที่จำเป็นต้องใช้และทางด้านขวาบนคือระดับของเวทมนต์ซึ่งมันมีมากมายมากกว่า 1,000 ยิ่งเวทระดับสูงแสงก็จะยิ่งสว่างขึ้น การ์ดระดับตำนานมันสว่างมากจนเกือบทำให้ลิงตาบอดจากการกวาดตาดูคร่าวๆลิงเห็นนิ้วพิฆาตอุกกาบาตสิ้นโลกอภิมหาทำลายล้างทั้งหมดล้วนเป็นที่นิยมและเป็นระดับตำนาน ฉันโดนเจ้าเทพแห่งแสงเล่นเข้าแล้วถ้าฉันมีแต้มอมนิสัก 2,000 ละก็การต่อสู้นี้จะไม่ยากเลยแต่นี่ฉันกลับมีแค่20เนี่ยนะ ย้อนกลับไปคิดถึงความอ่อนแอของเทพแห่งแสง มันยากมากที่จะส่งเขามาที่นี่การให้มา20แต้มก็ไม่ได้แย่สัทีเดียวและที่มากกว่านั้นคืออาจจะมีบางคนได้ตายที่นี่ก็ได้ หน้าจอแสดงเพียงแค่เวทเลเวล0เวทระดับสูงอาจจะทรงพลังแต่ว่าเขาก็ไม่สามารถเอามันมาได้แค่เวทเลเวล1ก็ใช้10แต้มอมนี้แล้วและมานาก็ใช้เยอะกว่าเวทเลเวล0อีก และเวทเลเวล2มันใช้20แต้มโอมนี้และ30มานาซึ่งมันเสี่ยงเกินไปที่ลิงจะสามารถรับได้เขาจึงไม่ได้คิดถึงมันเลย เลเวล0อาจจะเป็นเพียงแค่เวทฝึกหัดถ้าใช้ไม่เป็นอาจไม่เกิดประโยชน์อะไรแต่ถ้าใช้ดีมันก็สามารถฆ่าคนได้ เขาได้เลือกมันมาใช้ถึงแม้ว่ามันจะไม่ทรงพลังแต่มันใช้เวลาในการร่ายน้อยกว่าเวทระดับสูง ลิงสามารถร่ายเวทเลเวล0ได้ในเวลา 0.1 วินาทีสำหรับเลเวล1เขาใช้ 0.3 วินาทีและ 1 วินาทีเต็มๆสำหรับเลเวล3ซึ่งนั่นมันนานเกินไปสำหรับจอมเวทที่สู้คนเดียว การ์ดเวทมนต์ได้หายไปเหลือไว้เพียงแค่การ์ด10ใบที่มีแสงประกายอยู่เพียงแค่เล็กน้อยการ์ดทั้งหมดนั้นมีเลข0แสดงอยู่ที่มุมขวาบน ลิงมองไปที่การ์ดทั้งหมดทีละใบและเขาได้เลือกเวทเลเวล0มา4ใบ ซื้อบอลเพลิงหนามพสุธาหายตัวระดับต้นหลับไหล ในตอนนั้นเองการ์ดก็ได้ลอยเปล่งแสงขึ้นมาและสลายหายไปในอากาศลิงรู้สึกมึนหัวนิดนึงแล้วเขาก็ได้สติกลับมา อยู่ๆเขาก็รู้สึกคุ้นเคยกับเวททั้งสี่ขึ้นมาถ้าเขาต้องการเขาจะสามารถใช้มันตอนไหนก็ได้ เสร็จแล้วเหรอเขาคิดในใจความรู้สึกที่ได้เรียนเวทมนต์เป็นแบบเดียวกับตอนอยู่ในเกมเลยนั่นทำให้ลิงรู้สึกสบายใจขึ้น หลังจากซื้อเวททั้ง4อันเสร็จลิงก็ได้ใช้อีก2แต้มอมนี้เพื่อเพิ่มมานาสูงสุดของเขาทำให้มานาสูงสุดของเขาเพิ่มขึ้นเป็น21ซึ่งนั่นมันเพียงพอต่อการใช้เวทเลเวล0 10ครั้ง หลังจากใช้ไปแล้วเขาก็รู้สึกได้ถึงพลังมานาที่พรั่งพรูในร่างกายของเขาแล้วเขาก็ถอนหายใจเบาๆระบบของเกมนี้เชื่อถือได้ดีทีเดียวมานาของเขาถูกเพิ่มให้เต็มทันทีหลังจากที่เขาเพิ่มค่ามานาสูงสุดของเขาซึ่งถ้ามันหมดก็ต้องรอเวลาให้ฟื้นฟูมานาซึ่งความเร็วในการฟื้นฟูมานาของลิงคือ 0.2 ต่อชั่วโมงซึ่งมันไร้ประโยชน์มากกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ ตอนนี้เขาเหลือ14แต้มโอมนี้ ลิงมองลงไปที่นาฬิกาพกพาของเขามันผ่านไปแล้ว5นาทีตอนนี้เป็นเวลา 3:40 การลอบสังหารจะเกิดขึ้นในอีก1ชั่วโมงก่อนหน้านั้นการอยู่ข้างในหอพักของนักเวทฝึกหัดน่าจะปลอดภัยเพราะข้างนอกพวกนักฆ่าน่าจะเตรียมตัวพร้อมอยู่ตามจุดแล้วถ้าออกไปตอนนี้ก็เท่ากับฆ่าตัวตายดีๆนี่เอง ในโลกของเกมการจะหนีออกจากสถาบันจะต้องรอให้การลอบสังหารเกิดขึ้นก่อนในช่วงที่สถาบันกำลังวุ่นวายซึ่งนั่นเป็นทางเดียวที่จะสามารถหนีเอาตัวรอดได้ ยังเหลือเวลาอีกตั้ง1ชั่วโมงฉันควรทำยังไงดีลิงเริ่มใช้สมอง ช่วยเหลือคนอื่นหรอลองไปเกลี้ยกล่อมนักเวทฝึกหัดคนอื่นให้หนีไปพร้อมกันดีไหม นั่นมันไม่มีเหตุผลเอาซะเลยในโรงเรียนเวทมนต์นี้ลิงไม่มีตำแหน่งอะไรใครมันจะไปฟังคนที่เรียนแค่เวทมนต์กระจอกกระจอกหลักจะโดนกล่าวหาว่าเป็นคนบ้าซะเปล่าๆถ้างั้นไปหาอุปกรณ์มาใส่เพื่อให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นดีไหม ใช่แล้วนั่นแหละเป็นความคิดที่ดีที่สุด